รู้หรือไม่ว่าในทุกๆเช้าวันนี้ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักขับรถหลายล้านคนในประเทศไทยกำลังเผชิญหน้ากับคำถามใหญ่ที่กระทบกระเป๋าเงิน ราคาน้ำมันจะสูงขึ้นอีกหรือไม่ และวันนี้เราได้ข้อมูลล่าสุดจากสถานการณ์นี้มาบอกกันแบบเจาะลึกพร้อมคำอธิบายง่ายๆสำหรับผู้เริ่มต้นเพื่อให้เข้าใจชัดเจนขึ้น เพราะการรู้เท่าทันราคาน้ำมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเติมรถ แต่ยังเกี่ยวกับการวางแผนชีวิตประจำวันด้วย เริ่มต้นจากข้อมูลราคาน้ำมันในวันนี้ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งได้มาจากแหล่งที่น่าเชื่อถืออย่างบางจาก แบงเชอร์คอร์ปอเรชั่น ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้จัดจำหน่ายน้ำมันรายใหญ่ของไทยที่อัปเดตราคาให้สอดคล้องกับสถานการณ์ตลาดโลกและปัจจัยภายในประเทศมาดูราคาแก๊สโซฮอล์กันก่อน เพราะนี่คือตัวเลือกยอดนิยมสำหรับรถยนต์ทั่วไปที่ต้องการสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและราคาแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ซึ่งเป็นเกรดที่มีเนื้อแก๊สโซฮอล์สูงเหมาะสำหรับรถใหม่ๆถูกจำหน่ายที่ราคา สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาทต่อลิตร ในขณะที่แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ที่มักใช้กับรถรุ่นเก่าหรือที่ ต้องการประหยัดกว่าเล็กน้อยอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาทต่อลิตรค่ะ ลองคิดดูนะว่าถ้าเติมรถ ห้าสิบ ลิตรคุณอาจต้องจ่ายเพิ่มขึ้นถึงหลักร้อยบาทเมื่อเทียบกับเดือนก่อน สำหรับราคาดีเซลในวันนี้ซึ่งเป็นน้ำมันสำหรับรถบรรทุกรถยนต์ดีเซลและเครื่องจักรอุตสาหกรรมดีเซลพื้นฐานประเภท บี เจ็ด ที่ใช้กันทั่วไปมีราคาณจุดจำหน่ายที่ สามสิบจุดเก้าสี่ บาทต่อลิตรแตกต่างจากดีเซลพรีเมียมอย่างไฮพรีเมียมดีเซล เอส บี เจ็ด ที่มีคุณภาพสูงกว่าเพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างราบรื่นและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นแม้จะมีราคาสูงกว่าเล็กน้อยที่ สี่สิบห้าจุดหกสี่ บาทต่อลิตรก็ตาม นี่คือตัวเลือกสำหรับใครที่ใส่ใจในประสิทธิภาพระยะยาว อย่าลืมว่าดีเซลมักถูกใช้ในภาคขนส่ง ดังนั้นราคานี้กระทบถึงต้นทุนการขนส่งสินค้าอย่างไม่ อ้อยเลยทีเดียว มาสรุปราคาน้ำมันวันนี้ให้ชัดเจนอีกครั้งเพื่อความสะดวก โดยแบ่งตามประเภทกันเลยค่ะ ดีเซล ไฮพรีเมียมดีเซล S ไฮพรีเมียมดีเซล เอส บี เจ็ด เศร้า ราคา สี่สิบห้าจุดหกสี่ บาทต่อลิตร เหมาะสำหรับรถที่ต้องการสมรรถนะสูงและลดการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ ไฮดีเซล S ไฮดีเซล S หรือดีเซลพื้นฐาน บี เจ็ด เศร้า ราคา สามสิบจุดเก้าสี่ บาทต่อลิตร ตัวเลือกมาตรฐานสำหรับการใช้งานทั่วไป เบนซินแก๊สโซฮอล์ แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด S เว ราคา สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาทต่อลิตร เหมาะสำหรับรถเก่าที่ไม่ต้องการโอคเทนสูงมาก แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า S เว ราคา สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาทต่อลิตร แนะนำสำหรับรถยนต์สมัยใหม่เพื่อป้องกันเครื่องยนต์ ไฮพรีเมียม เก้าสิบเจ็ด แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ราคา สี่สิบเก้าจุดห้าสี่ บาทต่อลิตร เลือกสำหรับรถหรูหราที่ต้องการพลังงานสูงสุด แก๊สโซฮอล์ E ยี่สิบ S World ราคา ยี่สิบเก้าจุดหกสี่ บาทต่อลิตร ตัวเลือกประหยัดที่ผสมเอทานอล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับรถทั่วไปและยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ลองนึกภาพการลดการพึ่งพาน้ำมันดิบจากต่างประเทศ แก๊สโซฮอล์ E แปดสิบห้า S World ราคา ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า บาทต่อลิตร มีเอทานอลสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถที่ออกแบบมาเพื่อใช้เชื้อเพลิงประเภทนี้ช่วยลดค่าใช้จ่ายและคาร์บอนฟุตพริ้นท์ได้เยอะทีเดียว หมายเหตุสำคัญ ราคาทั้งหมดนี้มาจากข้อมูลของบริษัทบางจากจำกัดมหาชน แบงเชอร์ ซึ่งสามารถตรวจสอบเพิ่มเติมได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แบงเชอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ที เอช สแลช ออยล์ไพรซ์ แต่โปรดทราบว่าราคานี้ยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องที่ของกรุงเทพมหานคร หากคุณอยู่ที่นั่น และควรเดินทางไปตรวจสอบราคาจริงณสถานีเติมน้ำมันใกล้บ้านเพื่อความแน่นอน เพราะราคาอาจแตกต่างกันเล็กน้อยระหว่างสถานีต่างๆ ราคาพรุ่งนี้จะเริ่มมีผลตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ Advertisement แต่รู้ไหมว่าหน้าตาสำคัญของเรื่องนี้คืออะไร นี่คือส่วนที่หลายคนมักพลาดไปราคาน้ำมันไม่ได้ขึ้นหรือลงเฉยๆ แต่ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่นราคาน้ำมันโลกที่ผันผวนจากสงครามหรือภัยพิบัติธรรมชาติ การปรับอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรา หรือแม้แต่การตัดสินใจของรัฐบาลไทยในการปรับราคาเชื้อเพลิงภายในประเทศ และนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มกลายเป็นเรื่องโต้เถียงกันได้ บางคนมองว่ารัฐบาลควรลดราคาน้ำมันผ่านการอุดหนุนเพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วงเศรษฐกิจถดถอย แต่ฝ่ายตรงข้ามบอกว่าการอุดหนุนนั้นทำให้รัฐต้องสูญเสียงบประมาณมหาศาลและอาจไม่ยั่งยืนในระยะยาว เพราะท้ายที่สุดแล้วมันจะนำไปสู่หนี้สินที่ส่งต่อให้ลูกหลานเรา คุณคิดยังไง การให้อุดหนุนน้ำมันเพื่อช่วยชาวบ้านเป็นการช่วยเหลือที่จริงใจ หรือเป็นการหนุนอุตสาหกรรมที่ไม่ยั่งยืนและกระทบสู่สิ่งแวดล้อม ลองพูดคุยกันดูในคอมเมนต์สิและอย่าลืมแชร์ประสบการณ์ของคุณในการเอ เลือกใช้เชื้อเพลิงเพื่อประหยัดเงินด้วย เพราะทุกความคิดเห็นล้วนมีค่าทั้งนั้น